เหตุใดพวกเราจึงสานเสวนากับผู้คนรอบกาย ก็เพื่อช่วยให้พวกเขามีความสุข นี่คือเจตนารมณ์พื้นฐานของพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ความปรารถนาพื้นฐานนี้ของพระพุทธนี่เองที่พระนิชิเรนไดโชนิน พระพุทธแห่งสมัยธรรมปลายยึดถือไว้เช่นกัน ทั้งยังได้รับการสืบทอดและสานต่อโดยสมาคมโซคาในปัจจุบัน อาจารย์อิเคดะได้สานเสวนามากมายอย่างเปิดใจเพื่อสันติภาพกับผู้นำและนักคิดของโลก โดยข้ามพ้นเรื่องความแตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรม ท่านได้พบปะกับบุรุษ สตรี คนวัยเยาว์และคนสูงอายุ ทั้งยังสนทนาอย่างเต็มที่เพื่อช่วยผู้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้สร้างปัจจัยสัมพันธ์กับพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน หนึ่งในบุคคลสำคัญที่อาจารย์อิเคดะมีโอกาสได้พบปะและสนทนาด้วย คือดร.อาร์โนลด์ เจ. ทอยบี นักประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ 20 ชาวอังกฤษ การพบปะอันมหัศจรรย์ของอาจารย์อิเคดะกับดร.อาร์โนลด์ เจ. ทอยบี ครบ 50 ปี วันที่ 5 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1972 อาจารย์อิเคดะและภรรยาออกจากโรงแรมที่พัก เมื่อมาถึงอาคารอิฐสีแดงสูง 7 ชั้น ดร.ทอยบีพักอยู่ที่ชั้น 5 การสนทนาครั้งประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นในเวลา 15 นาฬิกา ดร.ทอยบีกับอาจารย์อิเคดะนั่งที่โซฟาซึ่งตั้งอยู่ริมหน้าต่าง ส่วนภรรยาของอาจารย์กับคุณเวโรนิก้านั่งถัดไป ดร.ทอยบีพยักหน้าและยิ้มเพื่อแสดงว่าเห็นด้วย พร้อมกับกล่าวว่า ตนก็ปรารถนาจะพูดคุยในประเด็นเหล่านี้เช่นกัน นักวิชาการผู้ขอให้อาจารย์อิเคดะมาร่วมสนทนากับตนเพื่อศตวรรษที่ 21 ประกาศว่า เขาจะทุ่มเทให้กับความพยายามที่ต้องรอคอยมาเป็นเวลานานนี้อย่างเต็มที่ น้ำเสียงของเขาแสดงถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าแม้จะอยู่ในวัย 83 ปี วันถัดมา อาจารย์อิเคดะและภรรยาได้เชิญดร.ทอยบีและภรรยามารับประทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารญี่ปุ่น พวกเขาพูดคุยถึงวัฒนธรรมด้านวรรณกรรมญี่ปุ่นอย่างเพลิดเพลินในระหว่างรับประทานอาหาร อาจารย์อิเคดะถามดร.ทอยบีว่าเขาชอบอาหารญี่ปุ่นอะไรบ้าง ผู้รอบรู้ท่านนี้ตอบว่าชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นทุกอย่าง แต่อาหารโปรดคือซาซิมิ และเล่าต่ออีกว่า แต่ภรรยาของผมดูเหมือนจะไม่ได้ชอบซาซิมิเหมือนผม การพูดคุยในวันก่อนเน้นไปที่เรื่องความหมายของชีวิต และประเด็นเชิงปรัชญาอื่นๆ อาจารย์อิเคดะไม่อยากให้คู่สนทนาเหนื่อยล้าไปกับการพูดคุยต่อในประเด็นที่ต้องใช้ความคิดจดจ่อและลึกซึ้ง จึงตัดสินใจเบนเนื้อหาที่จะพูดคุยไปเป็นเรื่องที่เบาลงในช่วงนี้ ดร.ทอยบีเห็นด้วยทันทีกับข้อเสนอของอาจารย์อิเคดะ การรู้จักคนคนหนึ่งและวิธีดำเนินชีวิตของเขา คือการรู้จักความคิดและปรัชญาของคนผู้นั้น อาจารย์อิเคดะถามดร.ทอยบีว่า แม้ท่านจะสูงอายุมากแล้ว แต่ก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงและยังเขียนหนังสือได้อย่างกระตือรือร้น ผมขอถามท่านว่ากิจวัตรประจำวันแบบไหนที่ท่านเห็นว่าสามารถช่วยรักษาสุขภาพได้ครับ ดร.ทอยบีตอบคำถามของอาจารย์อิเคดะว่า ทุกเช้าผมตื่นนอนเวลา 6:45 น.หลังจากเตรียมอาหารเช้าของตนเองกับภรรยาและเก็บที่นอนแล้ว ก็จะเริ่มทำงานในเวลา 9 นาฬิกา ดร.ทอยบีกล่าวว่า สิ่งสำคัญคือแค่เริ่มทำงานครับ ถ้าคุณรอจนกว่าจะอยากทำงาน คุณจะไม่มีวันทำอะไรได้สำเร็จ และยังเสริมด้วยว่า ผมมีความพอใจเมื่อคิดว่างานเขียนของตนมอบประโยชน์บางอย่างแก่โลก จากนั้นอาจารย์อิเคดะถามดร.ทอยบีต่อไปว่า ท่านมีคติพจน์ประจำใจหรือไม่ ดร.ทอยบีตอบทันทีว่า Laboremus เป็นภาษาละตินแปลว่ามาเริ่มงานกันเถอะ อาจารย์อิเคดะรู้สึกประทับใจเรื่องนี้และกล่าวว่าเป็นคติพจน์ที่ยอดเยี่ยมครับ แม้จะเป็นแค่คำคำเดียว แต่เปี่ยมด้วยจิตใจแห่งความวิริยะพากเพียรและความรับผิดชอบ ผมคิดว่านี่เป็นคำพูดที่แสดงให้เห็นชีวิตของท่านได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันครับ อาจารย์อิเคดะถามต่อไปว่า ตอนนี้ท่านอยากทำอะไรมากที่สุดครับ ดร.ทอยบีตอบอย่างกระฉับกระเฉงว่า ผมอยากจะทำสิ่งที่พวกผมกำลังทำอยู่นี้ต่อไป ซึ่งก็คือการสานเสวนานั่นเอง และกล่าวว่าจุดประสงค์ของการสนทนาของพวกผม คือการช่วยนำมวลมนุษย์เข้ามารวมกันเป็นครอบครัวเดียว ทั้งยังยืนกรานว่าถ้าอยากให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ดำรงอยู่ได้ ก็จะต้องรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว หลังจากนั้นอาจารย์อิเคดะและดร.ทอยบีได้สนทนากันอีกหลายครั้ง จนกระทั่งได้รวบรวมบทสนทนาและตีพิมพ์เป็นหนังสือชื่อชีวิตเลือกได้ และได้รับการตีพิมพ์หลายภาษา ปี 2022 ปีแห่งยุวชนและการก้าวหน้าอันทรงพลัง พวกเราผู้ใหญ่ชายประเทศไทยมาเริ่มงานกันเถอะ และเวลานี้เป็นเวลาที่พวกเราแต่ละคนจะมุ่งมั่นตั้งใจสานเสวนาพุทธธรรมกับเพื่อนใหม่ เพื่อแผ่ขยายมิตรภาพ ส่งเสริมกำลังใจและมอบความหวังแก่ประชาชนที่พวกเราได้พบปะสนทนาในแต่ละวัน ดังที่อาจารย์อิเคดะกล่าวว่า สมาชิกของเราทั่วโลกกำลังทำงานอย่างกล้าหาญพร้อมกับข้าพเจ้า ในการพูดคุยกับผู้คนทั้งหลายในทุกวงการและสาขาอาชีพ อีกทั้งแสวงหาการสนทนากับบุคคลต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรม การสนทนาที่พวกเราดำเนินอยู่ในสถานที่ที่เราอยู่ในขณะนี้ จะส่งเสริมการปฏิวัติมนุษย์ทั้งตนเองและผู้อื่นได้อย่างเข้มแข็ง อีกทั้งเป็นการกระทำที่เป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อการเปลี่ยนแปลงโลก ผู้ใหญ่ชายประเทศไทยมาเริ่มงานกันเถอะ